เอาละก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านทุกคน ด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ หลงเกมเมอร์นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยนะครับ ว่าทำไมแบ็คถึงไม่เติมทำยังไงถึงจะเติมนะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับไม่น้อยก็มากนะครับสำหรับทุกคน ที่เข้ามาดูนะครับ เรามาดู นักเตะที่ไม่เติมกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ผมจะยกเป็นตัวอย่างนะครับ มี 3 รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกนะครับทำไมแบ็คเราถึงไม่เติมนะครับ เรามาดู แบ็คตัวนี้นะครับ มันชื่อว่าอะไรแอสปริเกลตาเนี่ย ถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ เราต้องมาดูอันนี้นะครับ เนี่ย เข้ามาที่ skill นะครับ เรามาดูที่ player style สไตล์เขานะครับ player style นะ อ่านผิดต้องขออภัยนะครับ เขาจะเป็น defensive fullback นะครับ คือแบ็คตัวนี้จะไม่เติมนะครับ ถ้าไม่กดวิ่งให้เขาเติมเขาก็จะไม่เติมนะครับ ประมาณนี้นะครับ แบ็คตัวที่ไม่เติมนะ ส่วนแบ็คตัวที่2นะครับ แบ็คที่วิ่งเติมนะครับ เรามาดูคาฟูครับผมนะ มาดูที่ skill เขานะครับ นี่นะครับ เรามาดูที่ offensive fullback นะครับ เนี่ยเขาจะเป็น offensive fullback นะครับ ไม่ใช่ defensive นะครับ ตัวที่แล้วเป็น offensive นะครับ ตัวนี้เป็น offensive นะครับ
Okay.
คือเขาจะวิ่งเติมนะครับ มาดูตัวที่ 3 ครับผมนะ ตัวนี้นะครับ จาวคอนซิโลนะครับ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ มาที่ skill ครับเนี่ย playing style เขา fullback finisher นะครับ คือตัวนี้วิ่งเติมครับ แต่เขาจะวิ่งเติมตรงกลางนะครับ วิ่งสอดมาตรงกลางนะครับ
Okay.
เดี๋ยว ต้องกดยังไงหรือยังไงไปดูกันในเกมดีกว่าครับผมนะ เอาละเรามาดูที่ offensive fullback กันนะครับผม offensive fullback นี่ครับคือนักเตะจะเติมโดยอัตโนมัตินะครับ เราสามารถ เลี้ยงรอ แบ็คเราขึ้นไปเติมนะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เปิดเรารอคอร์สให้กองหน้า เป้าเรายิงได้เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย โรนัลโดดึงให้เดวี่ครับ เดวี่ก็จะวิ่งเติมโดยอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้อง ให้นักเตะวิ่งขึ้นมาได้ครับ เพราะเรา ให้นักเตะวิ่งขึ้นมาครับ เพราะว่ามันมี skill นี้ไม่ใช่ playing style เขาสไตล์เขาจะเป็นตัวเติมนะครับ ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับคาฟูก็จะวิ่งเติมประมาณนี้ครับ เราก็ cross ให้ หน้าเราหม่งได้เลยนะครับผม เราแค่ดึงรอจังหวะ แบ็คเราวิ่งเติมก็ประมาณนี้ครับ เนี่ย เราก็ cross ให้ โดหม่งสบายๆนะครับ นี่ครับ ลากไป สมมุติเราลากปุ๊บ ดึงจังหวะ ดึงจังหวะ รอแบ็คเนี่ยเห็นประมาณนี้ครับผม ทุกคนจะเห็นนะครับ ดึงแค่จังหวะ 1-2 จังหวะเราสามารถ เปิดให้เขา cross ได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลองไปฝึกดูนะครับผมนะสำหรับ Offensive Style นะครับ เรามาดูที่ Defensive Fullback ต่อนะครับ คือ Defensive Fullback ตัวนี้เนี่ยคือ ทำยังไงก็ไม่เติมครับผมนะ ดูนะครับทำยังไงก็ไม่เติมนะครับ รอดึงจังหวะเป็น10ชาติเขาก็ไม่เติมนะครับ เพราะเขาเป็น Defensive นะครับ ไม่สามารถเติมเกมรุกได้ นอกจากเรากดให้เขาวิ่งเติมเองนะครับ เนี่ยครับ ส่งอยู่นั่นเลยครับ ก็เขาไม่เติมนะครับ ปกติคาฟูเนี่ย เป็นตัว Offensive นี่เขาจะเติมนะครับ เติมโดยอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ไม่เติมครับ นอกจาก กดให้เขาวิ่งขึ้นไปเติมครับ ประมาณนี้ครับผมนะ เนี่ยครับ ถ้าใครเล่นต้องแนะนำแผนนี้ต้องแนะนำประมาณ ไม่เน้น เกมรุกทางปีกนะครับ บุกตรงกลางคือสามารถใช้ได้ครับผมนะ เนี่ย มันก็ไม่เติมสักทีครับผม เนี่ยประมาณนี้ครับผมนะหลุยส์ฟิโก้ก็ดึงจังหวะรอแล้วรออีกก็ไม่เติมสักทีครับผมนะ มันก็มีข้อดีข้อเสียในการเติมไม่เติมนะครับผมนะ การเติมก็จะ ทำให้หลังเรารั่วง่ายนะครับ ถ้าไม่เติมก็แน่นแต่เกมรุกไม่มีประสิทธิภาพเท่าไหร่ครับผมนะ มันแล้วแต่คนจะใช้ว่าใช้ในรูปแบบลักษณะไหนนะ ก็ต้องไปลองดูครับผมนะ ดึงจังหวะอยู่นั่นนะครับเนี่ย ไม่มาสักทีเห็นไหมครับทุกคน ดึงอยู่นี่ครับ เขาก็ไม่มานะครับหลุยส์ฟิโก้ดึงจนเหนื่อยแล้วอ่ะ <laughs> เนี่ย ดึงยังไงก็ดึงไม่มาครับผม ประมาณนี้ครับผมนะ ถ้าใคร มี Playing Style ตัวนี้ก็ไปลองกันนะครับ ประมาณนี้นะ เรามาดูที่ Fullback Finisher นะครับนะ ตัวนี้เป็นที่น่าสนใจมากเลยนะครับเนี่ยครับ Fullback Finisher นี่คือเขาจะทำเกมรุกตรงกลางนะครับ วิ่งเติมสอดเข้ามาตรงกลางนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับทุกคนเนี่ยเมื่อกี้ เจ้ากันซิโร่กำลังวิ่งเติมมานะครับ แต่ว่าลุยฟิโก้ส่งไม่ผ่านนะครับ ประมาณนี้ครับนะ เขาจะวิ่งเติมด้านข้างกับด้าน ตรงกลางเห็นไหมครับทุกคนประมาณนี้ครับเนี่ย เขาจะวิ่งเติมตรงกลางครับไม่หรือว่านักเตะจะไปอยู่ตรงกลางแทน AMF นะครับ ประมาณนี้นะ เนี่ยประมาณนี้ครับ ทุกคนจะเห็นนะครับเนี่ยครับเขาส่งแล้วเขา วิ่งขึ้นเติมนะครับ แต่ สไตล์เป๊ปก็ประมาณนี้นะ แผนเป๊ปนี่เขาให้ แบ็กมาเล่นตรงกลางด้วยนะครับ นี่ครับประมาณนี้ประมาณนี้ เพราะว่า full back finisher นี่เขาจะเติมเกมรุกตรงกลางนะ ตรงกลางแต่ส่วนน้อยก็ตรงด้านข้างนะครับ แต่ส่วนมากจะอยู่ตรงกลางนะ AMF เราไม่เห็นเลยเห็นปะ เมสซี่แทบจะไปอยู่ด้านหน้าแล้ว คาซิโลมาแทนครับผม <laughs> นี่ครับเขาจะวิ่งเติมอย่างนี้นะครับ เขาวิ่งเติมตรงกลางนะทุกคน ใครมีก็ มีข้อแตกต่างกันเยอะนะครับ ระหว่าง Defensive Offensive กับ Fullback Finisher นะครับ ก็ไปลองกันนะครับทุกคนนะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม เนี่ย วิ่งสอดมายิงยิงได้ สร้างจังหวะให้คนอื่นได้นะครับ Fullback Finisher ครับผม วิ่งสอดมาตรงกลางก็ลูกนี้จัดเข้าไปยิงนิ่มๆครับผมนะ เนี่ยเขาวิ่งมาแต่ไกลนะครับ วิ่งไปเติมครับผม ลูกนี้ไม่ทันนะครับผมนะ เอาละครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับ ท่านผู้ชมครับ ทำไมแบ็คไม่เติม ทำไงถึงแบ็คถึงจะเติม แบ็คมันมีกี่ประเภทถึงจะเติมเนี่ยคลิปนี้มีคำตอบนะครับผม เราไปปรับใช้ปรับดูนะครับผมนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้ว